คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ พูดถึง VNL สองพันยี่สิบสี่ นี่นะ โอ้โห เริ่มคึกคักกันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ข่าวข่าวนี่แบบ โอ้โห เรียกว่ากระพือกันฮือฮากันเต็มที่เลย อย่างตอนนี้นะคะ ทีมสาวญี่ปุ่นก็เดินทางไปเก็บตัวแล้ว ถือว่าให้เวลากับการแข่งกับการเตรียมทีมอย่างมากเลยนะคะ และพูดถึงทีมไทยของเราเนี่ยก็เห็นบรรยากาศการซ้อมนะคะของสาวๆกันฟอร์มการเล่นก็พอเห็นกันเยอะแยะแล้วนะคะ มาถึงอาการบาดเจ็บของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ อย่างวิภาวีเนี่ยก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรอย่างที่เป็นข่าวตอนแรกนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับนักกีฬารุ่นน้องเจนใหม่ที่ได้ไปร่วมทีมนะคะ อย่างน้องยูฟ่าบ้าพลัง น้องยูฟ่าดลพร สินโพ เซตเตอร์หน้าหมวย น้องนุกนิกณัฏฐณิชาใจแสน น้องไก่ไหลหลัง ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ น้องบิวสิริวัลย์ ดีแก้ว สาวหล่อขาโหด หรือว่าจะเป็นน้องแบมจิดาภานาหัวหนอง นางฟ้าลูกยางไทยวัยทีน ก็ขอเป็นกำลังใจให้มีโอกาสได้ประสบการณ์กับรายการครั้งนี้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะเราลองมาย้อนดูผลงานของสาวไทยใน VNL สองพันยี่สิบสาม คือปีที่แล้วกันค่ะ คุณผู้ชมคะจาก สาม สนาม สาม ประเทศที่จัดนะคะก็คือมีตุรกีบราซิลและไทยเนี่ยจากตารางโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยค่ะไทยลงแข่ง สิบสอง นัด ชนะ สอง นัด แพ้ สิบ นัด ซึ่งผลงานสาวไทยของเราทำได้ดีที่สุดในรายการนี้นะคะจบอันดับที่ สิบสี่ นั่นเองค่ะและสำหรับสนามสุดท้ายรอบ final ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยไทยเราได้เจอกับเอ่อเนเธอร์แลนด์ ตุรกี ญี่ปุ่น แล้วก็บราซิล ไทยเราไม่ชนะเลย คือแพ้ในบ้านรวด ศูนย์ต่อสาม เซตให้กับทุกทีมเลยค่ะ แต่ว่าถึงจะแพ้นะ กระแส fever กีฬาวอลเลย์บอลของแฟนคนไทยนะคะกลายเป็นที่ฮือฮาสำหรับแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเลย คือในความน่ารักอ่ะความสุขกระแสการเชียร์คึกคักของแฟนไทยเนี่ยเรียกว่าสุด peak เลยนะคะ เรียกว่าประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันมากเลยทำเอาผู้หลักผู้ใหญ่ของ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยยิ้มแก้มปริเลยพอใจอย่างมากเลยนะ สังเกตเลยว่าโอ้ทุกโพสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโพสต์เรื่องสาวไทยโพสต์สาวไทยภาพสาวไทย ภาพนักกีฬาก็สวยนะคะ ดูแล้วแบบว่า แบบ perfect มากเลยอะทำเอาแฟนๆข้างบ้านนะคะรู้สึกว่ามีเคืองอะมีนอยเอ๊ะทำไมนะมาเชียร์แต่ทีมไทยของเราก็ลูกรักอะเนาะจนเอาเป็นว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้ทำให้ปีนี้เราเลยเป็นเจ้าภาพอีกครั้งค่ะปรบมือ <laughs> ค่ะพูดถึงฟอร์มการเล่นของสาวไทยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะคะเป็นแมตช์ที่น่าจะชนะมากเลยก็คืออิตาลีกับเซอร์เบียค่ะซึ่งอิตาลีเนี่ยเราเจอในแมตช์แรกสนามแรกเลยเราแพ้ สองต่อสาม เซต สำหรับเซอร์เบียก็เช่นกันค่ะมาเจอเอ่อแมตช์ที่สามของสนามที่สองเราก็แพ้สองต่อสามเซตเหมือนกันเรียกว่าน่าเสียดายมากเลยนะคะอีกเซตเดียวอ่ะที่เราจะชนะเขาได้นะคะค่ะต้องบอกว่าปีที่แล้วสาวไทยของเราเนี่ยเรียกว่าเอ่อกรอบมากเลยอะและแบกรายการแข่งมากมายเลยต่างจากปีนี้ค่ะเรียกว่าพร้อมกว่าปีที่แล้วก็ยังไงต้องให้กำลังใจสาวไทยของเราทั้งทีมกันเลยนะค่ะคราวนี้มาดูปีนี้กัน วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสี่ สนามแรกประเดิมนัดแรกที่เราจะต้องเจอก็คือทีมอเมริกาค่ะต้องบอกว่าซีดจี๊ดมากๆเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูอันดับโลกนิดนึงนะคะเอ่อ World Ranking ตอนนี้ทีมหญิงอเมริกาเนี่ยอยู่อันดับสองของโลกสำหรับสาวไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของโลกค่ะย้ำนะคะอันนี้คือสถิติ World Ranking ค่ะแต่ถ้าเป็นสถิติ วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสาม เนี่ยค่ะสาวไทยของเราจบอันดับที่สิบสี่ค่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลระหว่างทีมไทยกับอเมริกาก่อนนะคะเพื่อให้เราดูการแข่งขันได้แบบมันเต็มที่เลยนะคะจากสถิติห้าแมตช์หลังสุดรายการต่างๆที่ไทยเราเจอกับอเมริกามาเนี่ยค่ะเริ่มเลยนะคะ วี เอ็น แอล สองศูนย์สองหนึ่ง ไทยเราแพ้อเมริกา สามต่อศูนย์ เซต วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสอง ไทยเราแพ้อเมริกา สามต่อหนึ่ง เซต ในปีนี้นะคะเราเนี่ยเสียดายจริงๆเลยในปีนี้เราไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเลยนะคะต่อมารายการชิงแชมป์โลก สองศูนย์สองสอง ไทยเราแพ้อเมริกา สามต่อสอง เซต วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสาม ไทยเราแพ้อเมริกา สามต่อศูนย์ เซต คัดเลือกโอลิมปิกไทยเราแพ้อเมริกา สามต่อศูนย์ เซตซึ่งจากสถิติห้าแมตช์หลังสุดเนี่ยนะคะที่เราเจอกับเขาเนี่ยเราจะแพ้เขานะคะ คุณผู้ชมคะอยากให้มาดูอันนี้ค่ะ วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาเขาได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเขาเนี่ยไปแพ้ตุรกีในรอบคัดเลือกแล้วก็ไปแข่งชิงที่สามกับโปแลนด์แล้วก็ไปแพ้โปแลนด์เขาเลยได้อันดับที่สี่มาค่ะ สรุปแล้วนะคะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย สถิติของอเมริกาชนะสิบครั้งแพ้สองครั้งไทยเราชนะสองแพ้สิบแม่ ตัวเลขแบบเหมือนกันเลยอ่ะมันแค่สลับตำแหน่งกันนิดเดียวเองนะคะ สำหรับนักกีฬาในชุดปัจจุบันที่ลงแข่งในครั้งนี้เนี่ยค่ะของอเมริกานะเขาเป็นชุดเดิมที่เรียกว่าได้เหรียญทองโอลิมปิก สองศูนย์สองศูนย์ มาค่ะและยังมีโค้ชคนเดิมก็คือโค้ชชาวเฟเดริกคาร์ดคีไลค่ะซึ่งรู้จักทีมเราดีเลยยังเคยชมทีมของเรานะคะว่าเล่นดีมากสนุกทุกเซตเลย โค้ชทีมอเมริกาเนี่ยค่ะเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหลายคนที่เขารู้จักเนี่ยชอบทีมไทยนะลองจากทีมของเขาเองเขาบอกว่าเพราะว่าสาวไทยเนี่ยเล่นสนุกคนดูก็สนุกพวกเธอเนี่ยเล่นด้วยความรักแล้วก็ความสุขมันเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสมอเลยโอ้โหจะต้องบอกโค้ชนะคะว่าปีนี้สาวไทยของเราจะทำให้โค้ชเนี่ยออกอาการหงุดหงิดหงุดหงิดเอาชนะอเมริกาให้ได้ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องให้กำลังใจสาวไทยของเรานะคะ ให้เก็บแต้มมาประเดิมเรียกขวัญพลังใจกันก่อน ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเฮดโค้ชคนใหม่นะคะ แต่เราก็ต้องให้กำลังใจกัน จะว่าไปนะ เราก็เคยชนะอเมริกานะ เรียกว่าเป็นแมตช์ช็อกโลกเลย ไทยชนะอเมริกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ นั่นคือรายการ World กลางปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ชนะมา สามต่อสอง เซตปรบมือ นี่นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ พูดถึงนักกีฬาของอเมริกาเนี่ยนะคะ แฟนๆที่ดูวอลเลย์บอลเนี่ยต้องบอกว่าคุ้นหน้าเกือบทั้งทีมเลย แต่ปีนี้เนี่ยเรามีนักกีฬาหน้าใหม่ที่เข้ามาในทีม ซึ่งเขาจะยังไม่รู้ทางเราเท่าไหร่ มองในมุมดีเนี่ยมันก็มีประโยชน์กับทีมของเรานะที่เขาจะจับทางเราไม่ได้ค่ะ ปีนี้เรามีสิทธิ์จะชนะหรือได้เซตจากอเมริกาไหม ต้องบอกว่าที่ผ่านมาไทยเราเล่นสนุกเล่นดีกำลังใจดี แมตช์แรกก็ขอให้เรา top form องค์ลงพร้อมๆกันเลยนะ เราสู้ได้แบบมีลุ้นเลยล่ะ ยังไงนะคะ พวกเราเห็นสาวไทยสู้แบบยิ้มแย้มสดใสนะ เราคนไทยก็เชียร์กันชื่นใจว่าไหมคะ อย่าลืมค่ะ โน้ตไปเลยนะคะ ว่าวันพฤหัส สิบหก พฤษภาคมนี้ ถ้าเทียบของไทยเราก็คือวันที่ สิบห้า ค่ะ เวลาตีสามครึ่งไทยเราเจอกับอเมริกาค่ะ ถึงผลงานจะไม่ได้เป็นไปตามเป้า แต่เป้าเล็กๆที่โค้ชยะคือให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่า เราจะเข้าไปเก็บ ranking ให้ดีที่สุด ก็คือสะสมแต้มสำหรับโอลิมปิก หรือสาวไทยจะให้ของขวัญโค้ชยะในการคุมทีมเป็นทางการครั้งแรกด้วยการชนะอเมริกา ใครที่มีความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ อยากให้คอมเมนต์กันมาเยอะๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า middle block ของเขาของเราเป็นยังไง เซตเตอร์ของเขาของเราเป็นยังไง และอยากเห็นน้องๆ gen ใหม่แจ้งเกิดในรายการนี้เป็นใครกันบ้างนะ ใครที่มีความคิดเห็นนะคะ อยากให้คอมเมนต์กันมาเยอะๆค่ะ ค่ะ อยากชวนคุณผู้ชมนะคะ ดูไปด้วยกัน เชียร์ไปด้วยกัน รักวอลเลย์บอลไทยไปด้วยกัน วอลเลย์บอลไทย ไทยแลนด์ ไปละ สวัสดีค่ะ